สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมย่าตำน้ำพริกกะปิสูตรโบราณสูตรของแม่ย่านะคะ เครื่องปรุงก็มีกะปิย่างด้วยใบตองนะคะ แล้วก็กระเทียม ไม่มีกระเทียมเล็กก็ใช้กระเทียมใหญ่กระเทียมจีนไปนะคะ พริกขี้หนูสวนนะคะ น้ำตาลปี๊บ มะนาว น้ำปลาดีนะคะ ใครชอบผงชูรสก็มีผงชูรสด้วยนะคะ แต่แก้วไม่ชอบนะคะ แก้วก็ชอบแล้วย่าจะทำน้ำพริกแบบสามรสค่ะ กลมกล่อมเขาว่าอย่างนี้ เหมือนแกงส้มกลมกล่อมแล้ว เคล็ดลับดีๆก็คือตำน้ำพริกกะปิหรือแกงส้มนะ ต้องใส่น้ำตาลปี๊บเท่านั้นย่าบอก ถ้าใส่น้ำตาลทรายนี่รสชาติจะเปลี่ยนจะไม่อร่อยเลยค่ะ รสชาติจะเป็นคนละอย่างนะคะ กะปิเมื่อย่างให้สุกแล้วก็จะเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ ย่าก็จะโขลกกระเทียมนะคะ โขลกพริกขี้หนูกะปิรวมกันเข้าไปนะคะ โขลกไปเถอะค่ะ พอโขลกพอได้ที่นิดนึงก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ที่จริงอ่ะต้องมีกุ้งแห้งด้วยนะคะ ย่าจะใส่กุ้งแห้งด้วย แต่ตอนนี้กุ้งแห้งไม่มีค่ะ วันนี้หมด ก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ ก็มะอึกเราก็หั่นไว้นะคะ ใส่มะอึกแทนมะเขือเนาะ มะอึกนี่จะมีรสหวานอมเปรี้ยวอร่อยค่ะ ก็โขลกทุกอย่างรวมกันเสร็จแล้วก็เติมน้ำปลาไปนะคะ แล้วชิมรสตามชอบใจ ใครจะชอบไหนแต่ว่าแก้วอะย่าตำทีไรกินได้ทุกที เพราะสามรสพอดีพอดีกลมกล่อมนะคะ แล้วก็เวลาตำเสร็จแล้วเนี่ยย่าก็เติมน้ำอุ่นไปนิดนึงนะคะ แล้วย่าบอกว่ามะเขือพวงเนี่ยย่าจะไม่ตำให้บุบนะคะ เพราะว่าสีจะดำไม่สวย เพราะว่าแก้วเอามากินกรุงเทพเก็บไว้นานนะคะ ใส่ตู้เย็น เพราะว่าย่าก็เอาโรยหน้าพร้อมกับลูกระเบิด ลูกระเบิดก็คือลูกโดดนั่นเองนะคะ พริกขี้หนูที่เป็นเม็ดเม็ดที่เหลือนี่เราก็เอาไว้ลอยหน้าพร้อมมะเขือพวงนะคะ ก็ห้องครัวก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะ มีต้นไม้ล้อมรอบเลยนะคะ บ้านก็ตำน้ำพริกไปดูวิวไปได้เลยสบายค่ะ เย็นดี ย่าก็ตำไปบ่นไปนะคะ อร่อยไปตามภาษานะคะ แล้วแก้วก็เป็นลูกมือเนาะ นี่มะอึก มะอึกนี่มันยังไม่เหลืองดีนะคะ แต่มันก็แก่แล้ว เพราะว่าน้ำท่วม ย่าก็เลยเก็บมาใส่ตู้เย็นไว้ น้ำท่วมต้นมันตายค่ะ น้ำท่วมนิดนึงนะคะ ที่สวนปีนี้ปิ่มปริม คือต้นแคก็ตาย ดอกแคก็ตาย ตายไปหลายอย่างค่ะ เพราะว่าบ้านย่าจะอยู่กลางทุ่งนาเนาะ น้ำจะท่วมซ้ำซาก แต่ปีนี้ท่วมนิดเดียวน้ำไม่ข้ามถนนมานะคะ แค่ปริมริม เขามาตามคลองระบายน้ำเฉยๆ ขอบอกว่ากะปิที่ย่างแล้วหอมค่ะเนี่ย น้ำตาลปี๊บนี่เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ย่าเขาเอามาแล้วเขาก็จะโขลกเข้าไปแล้วก็เติมน้ำสุก น้ำเปล่าสุกที่ ที่ต้มสุกแล้วนะคะ ลงไปนิดนึง เพราะว่าแก้วไม่ชอบกินข้นๆ แกจะให้มีน้ำนิดนึงนะคะ ค่ะไปคราวนี้นะคะ พาคุณแม่ไปหาหมอ เสร็จแล้วก็ ยาย ยายไปอยู่ พายายไปอยู่กับย่าที่สุพรรณใช่ไหม ยายก็ปลูกผักไว้เยอะเลย สารพัดผักนะคะ ยังมีแกงเหนืออีก แม่แกงยอดฟักทองกับลูกฟักทองอ่อนใส่ปลาร้านะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูคลิปหน้า แล้วก็มีแกงส้มของย่าอีกค่ะ แล้วก็มีปีกไก่ทอด ซี่โครงหมูทอดนะคะ มีกับข้าวหลายอย่าง นึ่งข้าวเหนียวมาด้วย เพราะฉะนั้นจะทยอยทำทิปคลิปให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็ดูน้ำพริกกะปิไปก่อนค่ะ ก็สรุปแล้วก็ปิ่นโตสแตนเลสสองเถาก็เต็มนะคะ แล้วก็ผักอีก แล้วก็มีกล้วยหอม กล้วยน้ำว้าหัวปีอีก แบกขึ้นบ้านแทบไม่ไหวนะคะ บ้านอยู่ชั้นห้า เหนื่อยมาก แก้วก็ขึ้นเที่ยวเดียวค่ะ นอกนั้นก็ให้สามีนะคะ ขึ้นลงขนเก็บผักใส่ตู้เย็นไว้ เพราะว่าเราต้องกินต้องอยู่นะคะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ อยากยั่วน้ำลายเพื่อนๆ ก็กินกับผักสดผักต้มแล้วแต่นะคะ วันนี้ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอให้รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็การ์ดอย่าตกนะคะ ถึงเขาจะปลดระวางแล้ว ปลดล็อกแล้ว เราก็ต้องป้องกันตัวเองอยู่เสมอ ออกไปข้างนอกก็สวมแมสสองชั้นนะคะ เมื่อไปในที่ชุมชน ล้างมือด้วยเจลบ่อยๆ กลับเข้าบ้านก็อาบน้ำสระผม ชุดที่ใส่ก็รีบซักนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคน ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้แก้วด้วยนะคะ จะทยอยกลับไปหาเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ปัญหาของทุกคนก็คือตอบเม้นเพื่อนๆไม่ทันเนาะ เป็นเหมือนกันทุกคน ไปช้าไปเร็วก็ไปนะคะ ขออภัยนะ ถ้ายังไม่ได้ไปหาใครก็อย่าเพิ่งโกรธ อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ ไปแน่นอนค่ะ เห็นทุกคนค่ะ แต่ด้วยกฎระเบียบของชุมชนเราต้องทำตามนะคะ นี่ค่ะ หลังที่เติมน้ำสุกอุ่นไปแล้ว มันมะนาวไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ น่ากิน น่ากินพี่น้องสีกะปิที่เราย่างและสีจะสวยแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็เอามะเขือพวงกับพริกขี้หนูโรยเลยนะคะ คราวนี้แก้วก็เป็นลูกมือเนาะ ล้างผ่ามะนงมะนาวไว้ให้ย่านะคะ เพราะย่าตำย่าเป็นคนปรุงรสอร่อยมาก แก้วปรุงยังไงก็ไม่เหมือนค่ะ ขนาดย่าสอน เป็นลูกสะใภ้ย่ามาสามสิบกว่าปีแล้ว ย่าก็สอนมาตลอด ก็ทำตามแกงส้ม มันก็ไม่ได้สามรสค่ะ มันจะบางทีก็เปรี้ยวโด บางทีก็หวานโด บางทีก็เค็มโด พี่น้อง มันไม่เคยสามรสเหมือนย่าทำเลย เพราะฉะนั้นสุดท้ายก็ไม่พ้นฝีมือย่า ให้ย่าทำเลยดีกว่านี่ค่ะ ปิ่นโตสองเถาเต็มเอียดกับข้าวหลายอย่างมาก นี่ค่ะ ฝีมือแก้วนะคะ คือเอามะเขือพวงกับพริกขี้หนูโรยหน้า สวยไหมคะพี่น้อง นี่สีสวยมาก แล้วแก้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ กินได้เป็นอาทิตย์เป็นเดือนก็ไม่บูดนะคะ เพราะว่าเราใส่ตู้เย็นไว้อะ ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมเนี่ย มีหัวปีเนี่ยผักเก็บมาเต็มเลยพี่น้อง ย่าเก็บมาให้ก็ นี่ละ ก็เอามาหมดแล้วมีผักกาดดองอีกแม่เขาปลูกผักกาดเขียวปีแล้วแม่ก็ดองไว้ให้นะคะ ใส่มาเป็นถุงเลย แล้วก็มีน้ำพริกปลาทูอีกนะคะ น้ำพริกปลาทูนี่ก็คือที่ใช้พริกหนุ่มตำนะคะ มีปีกไก่ทอด แล้วก็เนี่ยต้มผักกินต้มสายบัวกับอะไรนะคะ ผักบุ้งค่ะ กินกับน้ำพริกนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ รักกันน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ